มามามาเริ่มตาม
มามามาพี่น้องมา
อันนี้กินเหรอ
กินดิ
โอ้โห
บรรยากาศโอ้โห
โอ้อร่อยมากเลย
เดี๋ยวใครมา มา มา
นี่ตำถั่ว นี่
เขากูนั่ง
ตำอะไร
นั่นนั่นเลย อร่อยนะ อร่อยจริงๆเลย
อร่อยจริง
มันก็กันกันลูกนี้ အချောကသူကသူ့သူငယ်ချင်းမှကြောင်းတာ
ๆตำถั่ว
ခိုင်းညငါဖေးတော့ငါ့ကိုပြောကွာ
นี่ตำถั่ว
อืม
အဲ့တော့ခဏနေဘောလုံးပွဲပြီးလူချောင်းမယ် နော်
มาแล้วมา
မလုံး အေး
มาดิมาดิ
เออได้ได้
อืม
အကြည့်လိုက်အောင်ပါ ညီမလေးထားလား
มาดิ
ညီမလေးထားလား
อืม
อร่อยนะ กินกิน อ่ามีเพื่อนมาอีกแล้วคนหนึ่ง มามา
โอ้မင်္ဂလာပါ
โอ้โหย
ไปไป
ฮะ ก็กลับมาเหรออืมฮะ
မင်္ဂလာပါ ไปไหน
ไม่ใช่แม่มันแก่แล้ว หวานนะมึง
ไม่ ใคร
โอ้โหเนี่ย
อะไรปะ
อือหือ
อืม สุดยอดเลย
เออ
ဟာမင်းမ
มาสักก่อน
လာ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 တောက်လိုက်ပါ
อือหือ
ဘာလေးဒီမှာရှိတယ်
หวาน
ရှိထားလား
อืมเฮ้ยดูเขาได้เอ้ยวันนี้แต่ก่อนนะ
อืมဟုတ်တယ်
ว้าย เผ็ด
ဒီရကောင်ကောင်ကြီး
อืม
မဝဲမဝဲဒီကမလား
မဝဲမလာမဝဲခုနကပြန်သွား
အဲ့ဒီတော့ရင်းနေတော့လား
ได้ไหม
ဆဆဟိုးအလွယ်လွယ်ဒီမှာတော့ဟိုးစကြော
เลย
စကြောလေ
ทำไมจริงๆนะ อืม
อืม
อืม อืม
အမပါလား
อืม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 
สุดยอดจริงๆเลยสุดยอด
เออဒီဘက်လာနေမမြင်ဘူးအဲ့မမြင်ဘူး
สวัสดีสวัสดี 来个搞你们了，看一个，看个大三啊，下回ဒီမော်ဒီ
มันใช่ไม่ใช่อะไรมา
အဲ့လိုခင်ဗျားမစားသေး
ရက ကဲလေကဲလေဟာလေလက်ဖက်လက်ဖက်ကောင်း
แล้วพัตเตอร์
မဘချာနေလို့ပုံပြဟမ်ငါတို့ပတနာရတယ်ဒီနေ့စေပန်းနှကခေါ်ရစေစကားကောပြောတယ်ဝတ်တာမကြိုက်နေ
มันยามีอะไร
ဟမ်
ยามีมันแบบนี้เอ้ยมันตาม อืม เฮ้ย เล่นน้ำจ้ะ ไม่ใช่เล่นน้ำไม่ได้ด้วย
ပြန်လေ
อะไรวะ
ဒီဒီလေ
อ่า
တော့ရရဲ อืมအမစမင်းဟိုဘာရဲရမှာမဟုတ်ဘူးလေဒါဒီတော့နေပြီးတော့ဒီ
แบบ อืมนี่เฮ้ย อืม เปรียบ อ่า อ่า
อร่อยนะ
ပစီပစီ
อืม
อ่า มามามาโอ้สนุกสนาน เผ็ดก็เผ็ดไอ้เหี้ยร้อนก็ร้อน อร่อยอร่อยอือหือบ้าหมาผม เข้าไงอ่ะ เออไง
อืมဘာလို့ဆွဆွနေ
ไงวะไง
Rồi rồi. Bye bye.
ဘိုင်ဘိုင်။